มาเด้อน้อง
เหี้ยอะไร
อ๋อคุณดูห้าคนแล้ว นอน
ไม่แล้วอ่ะ
ใส่มันจะบ้า
ไม่เอาอ่ะ
มันเป็นแด้งอย่างนี้นะ
เน็ตผมไม่ดีอ่ะ เขามาดูหนึ่งคนอ่ะ
เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ อ่ะบัต
เมื่อเมื่อเนี่ยบะ
เมื่อวะ
เนี่ยเนี่ยเมื่อเนี่ย
เหนื่อยละ
เมื่อเนี่ยบะ
อืมเหมือนที่
สวัสดีครับ
มาแล้วครับ
คำบายดีน้องบาส สวัสดีครับพี่พี เอฟ ซี ก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะ ก็วันนี้เนี่ยมี
โอ้โห
น้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งเดือนห้าแท้ๆนะพี่พี
คน ป่า
เอฟ ซี นะ
โอ้
มีมาขายซึ่งอันนี้เนี่ยผมผมเอ่อรับประกันนะความแท้เพราะว่าน้องบาสเนี่ยเป็นคนไปตีมาเองใช่ไหมบาส
ใช่ครับ
โชว์บาดแผลหน่อยดิมีอีกปะบวมอยู่ปะ
<laughs> บวมอยู่ครับ
ไหนให้ เอฟ ซี ดูดิ
เนี่ยครับ
ยังบวมอยู่นะพี่ เอฟ ซี จะว่าเนี่ย
บวมแป้งเลยครับ
ก็อยากให้อุดหนุนน้องบาสนะน้องบาสอุตส่าห์ไปตีมานะครับ เป็นน้ำผึ้งแท้เลยนะเดือนห้า นะครับมี พี พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจกันบ้างไหมเอ่ย มีไหมครับ มีสนใจกันบ้างไหมครับ พี พี เอฟ ซี ถ้าสนใจเนี่ยคอมเมนต์บอกผมมาทีนะครับ
พี่ไปหาลุงไปหาพี่ผม
มีใครสนใจน้ำผึ้งน้องบาสไหมครับ ขายราคาเป็นมิตรนะ มิจฉาชีพ อยากเล่นนะครับ
น้องเบิร์ดไม่ต้องไปเอา
นี่นะ พี เอฟ ซี รับประกันความแท้เลยนะเนี่ย ดูดิ ไม่ใช่ลืมแกะไป
ป้าอย่าแกะ
ไม่แกะดิ
เอาขวดนี้ดินี่
ขวดนี้ใช่ไหม
เออ
นี่นะครับ เหลืองอลามนะดูดิ เนี่ยแท้มากนะดูดู
โอ้อันนี้เพิ่งกองใหม่
นี่ แท้เลยนะ พี พี เอฟ ซี
ๆใช่ครับ
ไม่ได้ไปล่า
ไม่ได้ไปล่าผีเหรอ
วันนี้หยุดนะครับมา ไลฟ์สดนี่นะ น้ำผึ้งนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ก็ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจนะบานนะ
ใช่ครับ
ก็ add ไลน์ผมมาได้นะนี่นะ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ มีสมุดป่ะไปเอามาดูดิ
ไลน์กูก็ได้มั้ง
มี ไอ ดี ไลน์แล้วของมึงอ่ะ เขาคุยก็ไม่รู้เรื่องอีก
อืม จำกัดกันอยู่ที่สี่ขวดนะครับ
ก็มีเพียงแค่สี่ขวดนะ พี่ เอฟ ซี ผมบอกก่อน
ใช่
นะครับ มีน้อยมากๆนะ ซึ่งจะส่งกันทุกวันนะครับ
ขายกี่บาทครับ
ก็เดี๋ยวทักแชทผมมาก็ได้นะ พี่ เอฟ ซี เดี๋ยว add ไอ ดี ไลน์นี้มาเลยนะครับ นี่นะ
อ๋อครับ แป๊บนะพี่จะเอาน้ำผึ้งทำอะไรฮะ
เอาไปเป็นเอาไปทำยาก็ได้นะครับพี่
ใช่ครับ
พีเอฟ ซี น้ำผึ้งเดือนห้าเนี่ยจะดีมากๆนะครับ นี่นะ เจอปะไม่ได้ปะต้องกลับกล้องอ่ะ นี่นะ เจอป่ะพี่ พี เอฟ ซี
ห่างๆห่าง
ห่างๆไม่ได้ไปนึง
ๆขอ ไอ ดี ไลน์หน่อยครับ เบิร์ด
นี่ครับ พี่ พี เอฟ ซี ไอ ดี ไลน์ นี่
เห็นไหมครับ
แอดมาเลยนะครับ ผมตอบเลยนะ นี่นะ อุดหนุนน้องบาสหน่อยนะ พี่ พี เอฟ ซี นะ
ใช่ครับ
มีแค่สี่ขวดนะครับ สงสารน้องมันนะ น้องมันอุตส่าห์ไปตีมานะครับ ก็อยากจะขายน้องนะ ไม่ ก็คือแบบ เนี่ย สงสารน้องมันด้วยนะครับ พี่ พี เอฟ ซี นี่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ บี ไอ อาร์ ดี ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งหกสอง นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ ผมมา แล้วก็ทักมาหาผมได้เลย ผมตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าผมไม่หลับนะ ก็แอด ไอ ดี ไลน์ นี้นะ พี่ พี เอฟ ซี
พี่ไม่ได้ไปดู
นี่นะครับ
ลำโพง
ก็ฝากด้วยนะ พี่ พี เอฟซีครับ
กี่วันแล้ว
นี่ดูดิ น้ำผึ้งคือแท้แน่นอนนะครับ มีสี่ขวดนะ นี่นะครับ พี่ พี เอฟ ซี ครับ ส่งฟรีนะ ผมบอกก่อน ส่งฟรีเลยนะครับ แพ็กเกจอย่างดี ไม่ต้องกลัวแตกนะ ถ้าแตกนะเดี๋ยวผมเคลมให้เลยนะครับ พี่ พี เอฟ ซี นะ
ใช่ครับ
ก็ทักไลน์มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่มีปลายทางนะครับ พี่ พี เอฟ ซี
ใช่ครับ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยส่งปลายทางไม่ได้ เวลาส่งปลายทางแล้วเนี่ยเงินจะไม่ถึงพวกผมนะ
ใช่ครับ
ก็เลยไม่อยากจะส่งปลายทางกันนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ครับ
ใช่ครับ
ก็โปรดเข้าใจผมนิดนึงนะครับ
พี่เบิร์ดอยู่ไหน
อยู่ดอยไหนครับผมจะไปหา ผมไม่ได้อยู่ อ่า ก็เหมือนดอยนะ พี เอฟ ซี คือผมอยู่สวนผึ้งนะ ก็เป็น ก็ไม่แบบ ไม่ใช่ดอยอะไรขนาดนั้นนะครับ
ใช่ครับ สวัสดีฮะน้องทั้งสองคนครับ
ครับผม ก็ใครอยากได้น้ำผึ้งนะ พี่ เอฟ ซี นะ แอด ไอ ดี ไลน์ ผมมาได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็มีจำนวนจำกัดนะครับ มีแค่ไม่กี่ขวดเอง
ใช่
นะครับ พี่ เอฟ ซี และผมรับประกันความแท้แน่นอนนะครับ ส่วนถ้าผมส่งไปแล้วเนี่ย
พี่ไป
ถ้ามันแตกเนี่ยผมเคลมให้ฟรีนะครับ
โล เคชั่นกระสือหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ต้องห่วงนะผมเคลมให้เลยนะ พี่ เอฟ ซี นะ ไม่ต้องกลัวแบบว่าผมจะไม่เคลมให้นะ
พี่
ผมส่งใหม่ให้ขวดหนึ่งเลย ถ้ามันแตกระหว่างการจัดส่งนะครับ ก็ฝากอุดหนุนน้องหน่อยนะครับ พี่ เอฟ ซี นะ ก็ ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะครับ นี่นะ ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะครับ พี พี เอฟ ซี เผื่อ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนที่มาไม่ทันนะ ใครอยากจะอุดหนุนเป็นสปอนเซอร์ช่องก็ฝากอุดหนุนน้ำผึ้งหน่อยเด้อ พี พี เอฟ ซี นะ
ใช่ครับ
นี่นะครับ บี ไอ อาร์ ดี นะครับ ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ นี่นะครับ
อะไรน่ะ คุณลุงผีโพงหายหรือยังครับ
นี่นะครับ บี ไอ อาร์ คุณลุงปีโพงหายแล้วนะ นี่นะครับ บี ไอ อาร์ ดี นะครับ ก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ นี่นะ
อะไรเนี่ย เจอผีจริงหรือปลอม
ก็ฝากนะครับ พี่ เอฟ ซี น้องเฟิร์สอยู่นะ น้องเฟิร์สนอนไปละนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องก็ได้นะครับ นี่นะ ซื้อน้ำผึ้งเราไปรับประทานกันนะ ทำเป็นยานะครับ หรือไม่ก็ชงกินกับน้ำมะนาวนะ ใครที่เป็นหวัดเนี่ย
หรือเจ็บคอนะ
สับ ใช่ สรรพคุณของผึ้งเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
เดือนห้า ใช่
เอาไปกินกับขนมปังก็ได้นะเนี่ย
ใช่ แล้วก็อาโวคาโดก็ได้อร่อย
อร่อยนะครับ ใช่ นี่นะ พี เอฟ ซี ผมแนะนำนะครับ ค่อนข้างอร่อยเลยนะครับ
อะไรเนี่ย เออ
นี่นะ
ใช่
งามเลยนะ พี พี เอฟ ซี ผมส่งให้ฟรีเลยนะ แท้แน่นอนนะครับ นี่ เหลืองแบบนี้เลยนะครับ ใส่กิ้งกิ้งแบบนี้เลย นี่นะ
หนืดเลย
ใช่ นี่นะครับ
อื้อฮือ
นี่รับประกันความแท้นะครับ
ใช่ครับ
ผมจัดส่งให้เลยนะครับ ขวดก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ พี พี เอฟ ซี ขวดใหญ่เลยนะ คุ้มเลยนะครับ ถ้าซื้อไปนะ พี พี เอฟ ซี
วางเบาๆครับ
ก็ใครสนใจน้ำผึ้งนะ ก็แอด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับ
ใช่ คุณ
คุณลุงผีโพงโดนอะไรครับพี่ อันนี้ผมก็โดนล่าสุดเนี่ยคือโดนไอสมิงพานะ
ใช่
นี่นะ พี พี เอฟ ซี นะ คอมเมนต์ ใครอยากจะได้น้ำผึ้งนะ แอด ไอ ดีไลน์ ผมมาเลย
ไม่ได้ไปบุก
นี่นะครับ
บ้านกระสืออีก
บี ไอ อาร์ ดี นะครับ บี ไอ อาร์ ดี ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก สอง นะครับ พี พี เอฟ ซี นะ แอดมาได้เลยนะครับ นี่ น้ำผึ้งเนี่ยคือสวยงามมากๆนะครับ หาได้ยากเลยนะ น้ำผึ้งแท้แบบเนี้ย
ใช่
นี่นะ จากคลิปที่น้องบาสไปตีผึ้งเลยนะ ไปดูได้ที่ช่องน้องบาสเลย ถ้าใครไม่เชื่อว่าแท้นะ
ใช่ อยากได้ อ๋อ
อยากได้แอด ไอ ดี ไลน์ มาเลยพี่ หรือไม่ก็ทักเพจผมมาก็ได้ เบิร์ดเดินป่าล่าผี วี สาม ผมตอบแน่นอนนะ หรือไม่ก็เบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ ทางที่ดีให้แอดมา เอ้ย แอด ไอ ดี ไลน์ มาดีกว่า จะได้ตอบง่าย
ใช่
นะครับ พี พี เอฟ ซี ก็ใครอยากได้นะ ทักมาได้ตลอดนะครับ นี่มีจำนวนจำกัดด้วยนะ ผมบอกไว้ก่อน
ใช่
นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ พี เอฟ ซี ใครมาแล้วก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ ซื้อไปแบบเป็นของฝากได้นะ ตอนตอนสงกรานต์แบบ
ใช่
อ๋อ ยังไม่ได้ซื้ออะไรไปฝากพ่อแม่นะครับ นี่นะ ซื้อของขวัญย้อนหลังมาให้ท่านนะครับ น้ำผึ้งนะครับ ก็ อ๋อ ติดตามแล้วนะครับ ครับผม นี่นะครับ วี เอฟ ซี ครับ น้ำผึ้งเดือนห้าเลยนะ ของแท้แน่นอนนะครับ นี่ ทางที่ดีกินวันละสองช้อนนะ
ไม่ได้คุยกับ
ห้ามเกินวันละสองช้อนนะครับ มีใครสนใจไหม พี เอฟ ซี เอฟ ซีครับ
เอฟซี ครับ
ทักเพจผมมาได้นะ เอฟ ซี จัด ทักเพจผมมาได้นะครับ
เอฟซี
ครับผม สวัสดีครับพี่ เอฟ ซี ครับ ไม่รู้ว่าคุณพี่สุรินทร์ผ่องอินทรีย์เนี่ยทักผมมาหรือยังนะ ผมอยู่จังหวัดราชบุรีนะครับพี่นะ ถ้าพี่ยังดูอยู่นะ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้พี่คอยดีไลน์ไปใช่ไหม ก็ทักมาได้เลยนะพี่นะ บางทีผมก็อาจจะไม่ได้ตอบไลค์ เอ้ย ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะ แต่ถ้าใครอยากได้นะ น้ำผึ้งนะ
ใช่
แท้ๆจากป่าเลยนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์นี้มาเลยนะพี่ นี่นะ แท้แน่นอนผมรับประกันนะ เชื่อปะ บี ไอ อาร์ ดี ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งหกสอง
อยากซื้ออยู่ครับ
อยากซื้อทักมาเลยนะครับพี่
แต่ไม่มีตังค์
ซื้อไปฝากญาติพี่น้องได้นะ นี่นะครับ น้ำผึ้งเนี่ยค่อนข้างสวยนะ หาได้ยากนะครับ โอ้โห คือแท้จริงอ่ะ พี เอฟ ซี อร่อยนะแต่ว่า
เอฟซีค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ อืม ทักมาได้นะครับ บางคนแบบถามว่าอร่อยนะ แต่ทำไมไม่เก็บไว้กินเอง ก็มันมีเยอะนะครับ พี พี เอฟ ซี มันมีเยอะจริงๆนะครับ นี่อุดหนุนกันมาได้นะ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แถวบ้านพวกผมเนี่ยมันหาค่อนข้างง่ายนะ
พี่เบิร์ดสวัสดีครับ
น้ำผึ้ง
อยากกินน้ำผึ้งครับ
สวัสดีครับ
แต่ไม่มีตังค์ เอฟ ซีครับ
เอฟซี ครับ เดี๋ยวว่าต้องต้องผือเดี๋ยวมาอยู่ไม่ได้ไหนกันแค่สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะ ต้องสวัสดีคนดู เจ็ดสิบเจ็ด ท่านด้วยนะครับ
เออรังผึ้งที่เจอนี้
หลังนะ
รังที่ชี้ให้อะ
หลังนะ
ยาวๆนั้นนะรังนั้นอะ
ที่ไหนวะ
อ่าเจงตรงบนหัว
ที่ไหน
ตรงหน้าร้านกาแฟรังโคตรยาวัเลยยาวโคตรยาวประมาณนี้นะ
สวัสดีคร บ ก็พี่ เอฟซี เพิ่งมาดูใหม่นะคงจะไม่รู้ว่า เอ้า น้องเบิร์ดทำอะไรอ่ะ ไลฟ์สดคุยเหรอ ไม่ใช่นะ คือตอนนี้ผมขายน้ำผึ้งอยู่นะ นี่ รู้จักพี่สอนไหม พี่สอนไหนครับ สมศักดิ์สม ลื่น นี่นะ พี่ เอฟ ซี ผมตอนนี้ผมจำหน่าย น้ำผึ้งแท้นะ นี่นะ แล้วพี่ เอฟ ซี ท่านแบบเพิ่งมาดูใหม่
ดี
เอ้าแล้วผมพี่จะสั่งซื้อทางไหนล่ะน้องเบิร์ต ไม่ทิ้ง ไอ ดี ไลน์อะไรให้พี่หน่อยเหรอ ก็แอด ไอ ดี ไลน์นี้มานะพี่นะ นี่นะครับ สั่งมา นี่นะ แอปเขียวนะพี่นะ นี่นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ นี่ แท้จากป่า บี ไอ อาร์ ดี นะครับ บี ไอ อาร์ ดี ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งหกสอง นะครับ แท้จากป่าแน่นอนนะครับพี่ นะ พี่รู้จักพี่สอนไหม พี่สอนใช่ไหมครับ พี่สอนเนี่ยรู้จักอยู่นะครับ ก็ เข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ พี่ เอฟ ซี ก็ สอบถามพูดคุยกันได้นะ น้ำผึ้งก็ตอนนี้ยังเหลืออยู่นะ ยังไม่มีพี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนเนี่ย ทักเข้ามาหาผมเลยนะครับ แท้จริงปะ จริงแน่นอนนะครับ พี่ เอฟซี
โห
แท้จริงนะครับ แท้จริงไหมบาส
จริงครับ
ไม่จริงก็ไปดูในคลิปน้องบาสได้นะ น้องบาสไปตีอยู่นะ
ใช่ครับ
ไป ไปดูได้นะพี่นะ แท้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ พี เอฟ ซี ผมกล้าการันตีให้ด้วยนะครับ ถ้าผมส่งไปแล้วเนี่ยมันชำแบบ เสียหายนะ ทักมาหาผมได้เลย แล้วก่อนจะเปิดดูของเนี่ยผมรบกวนหน่อยหนึ่งนะ พี เอฟ ซี คือถ่ายรูปนะ หรือไม่ก็อัดวิดีโอไว้นะ แล้วส่งมาให้ผมดู ถ้ามันอะไรเกิดชำรุดเสียหายนะ ผมเคลมให้แน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
อะไรเนี่ย เขียนใส่กระดาษตัวใหญ่ บายไปเอากระดาษมาดิไป ไปดิ
กระดาษที่ไหน
ไปเอามาบนบ้านอะ เอฟ ซี ใช่แล้วบางทีมันไม่เห็น ไปดูดิไป ในท้องแต่ละอ้อเลยกล่องอยู่ ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่พี่ มีใคร สนใจน้ำผึ้งไหมครับพี่ เอฟ ซี นี่เพเพ่เนี่ย น้ำผึ้งแท้เดือนห้าเลยนะ โห กลิ่นเนี่ยค่อนข้างหอมนะ กลิ่นมันเนี่ยดมไกลๆคือได้กลิ่นเลยนะ อื้อหือ หอมมาก หอมจริงพี่ เอฟ ซี เมื่อคืนน้องบายก็ไปตีมาได้ประมาณขวดหนึ่งนะ ก็อยากให้พี่ เอฟ ซี เนี่ยอุดหนุนน้องมันหน่อยนะ น้องมันก็มีความมานะความขยันที่จะไป หานะ น้องบอกว่าถ้าหนูไปหามันเนี่ยไลฟ์สดขายหน่อยนะ ผมก็รับปากน้องมันนะครับ นะ ลูกพี่พงไปไหน น้อง น้องเฟิร์สนอนนะครับ พี่ เอฟ ซี น้องเฟิร์สนอนนะครับ ก็พี่ เอฟ ซี นะ สนใจก็ คอมเมนต์บอกผมมาได้ พี่ครับ พี่พูดภาษาอะไรครับ ผมไม่เข้าใจเลยอ่ะ เป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับ พรุ่งนี้ อ่าลงคลิปไหมครับลงนะครับพี่ พี่เบิร์ดพี่กระสือตายยังยังไม่ตายนะ เอฟ ซี ครับผม ก็คอมเมนต์นะครับพูดคุยกันมาได้นะครับ พี เอฟ ซี นะ ก็ผมไลฟ์สดได้แค่ยี่สิบนาทีนะ เพราะว่าแบตจะหมดละ ไม่ได้ชาร์จแบตเลยเครื่องร้อนนะครับ นี่นะ พี เอฟ ซี ไอ ดี ไลน์นี้เลยเดี๋ยวผมจะเขียนให้ตัวใหญ่ๆเลย ก็เนี่ยน้ำผึ้งมันมีแค่สี่ขวด อยากจะให้อุดหนุน มาเดือนน้อยอะมาเดือนอะไรฉันจะใช้ลองกี้กี้กี้เลย อ๋ออันนี้จะเห็นเหรอวะ
ขวดเท่าไหร่
ก็ทัก ไอ ดี ไลน์มานะพี่นะพูดในนี้ไม่ได้นะครับ เขียนผิดอีก มันพูดในนี้ไม่ได้นะพี่นะ
อะไรเนี่ย
อะไรวะ มีคนทักมาแล้วเนี่ยพี่
รอมาครับผม นั่นเองครับ <laughs>
อ๋อเขียนไม่พอตัวแม่ง ต้องการคู่ แป๊บหนึ่งนะครับพี่ แป๊บหนึ่งนะครับ เห็นป่าวะ นี่นะ พี เอฟ ซี เจอป่าวะบาส มึงไปยึมึงไปถือดิกูจะส่ง นี่นะใครสนใจน้ำผึ้งนะ
นี่ครับ
นี่ตัวใหญ่ B I R D นี่นะศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งหกสอง นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวทักมานะแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับ นี่ก็มีน้ำผึ้งแค่นี้นะ พี เอฟ ซี เพราะว่าไปตีมาได้แค่สองลังนะบาทนะ นี่นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมนะ B I R D ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งหกสอง ตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะ ก็ ใครอยากอุดหนุนน้องพึ่งน้ำผึ้งนะน้องนะ นี่นะครับ แล้วก็แอด ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ บี ไอ อาร์ ดี ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก สอง นะครับ ผมเนี่ยจะขอตัวนะ ไปไล่ตอบคอมเมนต์ พี พี เอฟ ซี ที่ทักมาก่อนนะ ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปไล่ตอบก่อนนะครับ พี พี เอฟ ซี เดี๋ยวไงพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ พี พี เอฟ ซี เนี่ยได้รับชมนะ พรุ่งนี้ก็มีคลิปลงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะอุดอุดหนุนน้ำผึ้งน้องก็นี่นะ นี่แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ อีกรอบนึงนะครับ บี ไอ อาร์ ดี ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก สอง นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ผมเนี่ยจะตอบตลอดเวลานะครับ โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมและน้องบาสด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า เอ้ยไลฟ์หน้าครับ สวัสดีครับ